K is for kangaroo, k, k,
ค่ะเด็กๆ
kangaroo.
เรามาดูใบงานทักษะภาษาอังกฤษกันค่ะวันนี้เด็กๆดูสิคะจำได้ไหมเอ่ย เป็นตัวอักษรอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัว K นั่นเองเราระบายสีตัว K กันก่อนนะคะมี Big K Big K คุณตุ๊กระบาย Big K ก่อนด้วยสีฟ้านะอันนี้แล้วแต่เด็กๆนะคะ เด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็ระบายลงไปเลยค่ะต่อไป small k ค่ะ คุณตุ๊กก็จะใช้สีแดงค่ะระบายค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเขียนตัว K กันนะคะเด็กๆเด็กดูเลยค่ะตัว K นะคะ ลากลงมา แล้วก็มีเส้นสองเส้น เด็กๆก็ลากลงมาแบบนี้เลยค่ะ Big K Small K เด็กก็ลากแบบนี้เลยค่ะ Small K ต่อไปค่ะ ตัวที่สอง ลากลงมา Big K Small K Big K ชึบ Small K Big K Small K ชึบชึบเหลืออีกกี่ตัวคะลากลงมา Big K Small K ต่อไปค่ะ Big K ชึบ Small K ชึบแบบนี้นี่เองค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆเรามาดูภาพสิคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย K King พระราชานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆระบายสีให้พระราชาเลยค่ะครูตุ๊กระบายมงกุฎสีเหลืองก่อนK King พระราชา เสร็จแล้วก็จะระบายเสื้อให้พระราชานะคะ เสื้อพระราชาเอาสีอะไรดีนะ สีส้มK King พระราชา ก็ระบายเลยค่ะ แล้วก็ ระบาย หน้าให้พระราชาด้วยนะคะ แบบนี้ เด็กๆดูซิสวยหรือยังเอ่ย พระราชามีหนวดด้วยนะคะ ครูตุ๊กระบายหนวดให้พระราชาด้วย แบบนี้ค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูหน้าที่2กันต่อเลยค่ะ ไปงานหน้าที่2นะคะ ให้เด็กๆวงกลมตัวอักษรให้ตรงกับภาพค่ะ เด็กๆดูสิคะ ภาพแรกคือภาพอะไรคะ กบนะคะ กบภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ frog นั่นเอง ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ F ค่ะ F อยู่นี่ค่ะ F frog กบ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ มดนะคะ A N มด ตัว A อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ A N มดค่ะ ต่อไปค่ะ ช้างภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ elephant ใช่ไหมคะ E elephant อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เองค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ เขาให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพตัวอักษรที่ตรงกับภาพนะคะ เด็กๆดูซิ ภาพแรกคืออะไรเอ่ย หมวกนั่นเองค่ะ หมวกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ hat H H ค่ะ ตัว H hat อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีลงไปเลยค่ะ H hat หมวกนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ว่าวนะคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ kite K kite ว่าว ตัว K อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่เอง เด็กๆระบายสีลงไปเลยค่ะ K kite ว่าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆฝึกอ่าน A ถึง Z นะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้จำตัวอักษรได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูตุ๊กลาเด็กๆไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ